เบลล่าเขินหนัก ตอบสถานะล่าสุด วิล ชวิณ ต้องบอกว่า in love แบบสุดๆ สำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีแคมเปญที่ล่าสุดได้ออกมาเผยสถานะกับไฮโซหนุ่มตระกูลดัง วิล ชวิณ เจียรวนนท์ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะไปได้สวยมากๆ เลยทีเดียว โดยเบลล่าได้เล่าให้ฟังถึงโมเมนต์หวานๆ ที่ลงรูปคู่อวยพรวันเกิดวิล ชวิณ พร้อมเผยถึงที่มา เสื้อหรูที่ถูกปูรองให้นั่งบนพื้นหญ้าอีกด้วย รูปที่ลงก็เป็นโอกาสแหละ วันเกิดก็ลง happy birthday สักหน่อย ถามว่าเปิดตัวชัดเจนเลยหรือเปล่า คือก็ไม่ได้เป็นถึงขั้นนั้น เราก็ลงรูปแบบ เราก็ตั้งใจเลือกเป็นวันเกิดวันพิเศษวันนี้ เพราะไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะลงให้เขินเล่นทำไม หลายคนบอกว่าภาพที่เลือกมาลงก็ดูโรแมนติกมาก ไม่ค่ะ คือจริงๆ เป็นรูปที่สต็อกเอาไว้ ความจริงแล้วเรื่องมันตลกมาก คือเป็นคนอื่นเอาดอกไม้มาให้เราอีกที จังหวะที่เดินสวนสาธารณะก็มีคนเข้ามาบอกว่ามีดอกไม้อันนี้เอาไหม เราก็เลยถ่ายรูปเป็นโมเมนต์เก็บไว้เล่นๆ ว่าเหมือนเราให้กัน แต่ในส่วนที่เขาเอาเสื้อมาปูรองให้นั่ง คือหญ้ามันชื้นค่ะ พร้อมหัวเราะ แต่จังหวะที่เขาถอดเสื้อออกมาปูให้ ยอมรับว่าตกใจนิดนึง เพราะว่าเป็นห่วงแบบว่าเป็นแบรนด์ด้วย ก็มีคนเข้ามาแซวว่าวินต้องรักมากถึงยอมสละเสื้อราคาแพงมาปูให้นั่ง เบลล่าก็บอกว่าก็น่ารัก พร้อมยิ้ม ตอนแรกเราก็บอกว่าเดี๋ยวมันเลอะ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปซักได้ แต่วันนั้นถ้าไม่ปูก็คือคันหญ้ามาก กลับมายังแพ้อยู่เลย ถามว่าเขาดูแลดีอย่างนี้ตลอดเลยไหม เรียกได้ว่าเป็นคนใส่ใจแล้วกันค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีสถานะเหมือนเดิม เรียกว่าเป็นคนสนิทก็ได้ คนที่ศึกษาดูใจ ถามว่าแล้วจะมีโอกาสได้เห็นภาพคู่หวานๆอีกไหม เบลล่าได้บอกว่าอย่าลงบ่อย เดี๋ยวคนจะเบื่อหรือเปล่า อีกอย่างเราก็อยากจะลงในโมเมนต์พิเศษมากกว่า คุณวินเขาเขินด้วย